ไม่ต้องทำอะไร boy you fit in.
นิ้วนะครับตัวนี้ ภาพของตัวก็จะมีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ แล้วก็วัดแรงดันลมยางอัตโนมัติ แล้วก็ที่จับ ตัวนี้เป็นที่จับบาร์แล้วก็จะมีตัวยึดหูกระจกด้วยไปให้ด้วยนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะสามารถเสียบ USB ก็ใช้งานได้เลยนะครับผมตัวนี้ แล้วก็จะมีการเชื่อมต่อนะครับผม ก็จะมีระบบ Android Auto แล้วหรือจะเป็น Apple CarPlay นะครับ หรือ iOS การทำงานจะแบ่งเป็น 2 หน้าจอก็สามารถทำได้นะครับผม เปิดเพลง
ไม่ต้องทำอะไร boy you fit in.
แล้วก็จะมีโทรเข้าโทรออกนะครับผมรับสายได้เลย ผ่านบลูทูธหมวกกันน็อกก็สามารถทำได้นะครับผม ตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะครับว่ามีฝนตกแล้วน้ำไหลออกมาแล้วจะทำให้หน้าจอมันกระพริบนะเพราะว่ามันมีตัวปุ่มล็อกหน้าจอนะครับนี่ครับ สามารถล็อกหน้าจอได้เลย นี่ครับผม เห็นไหมครับ พอเราล็อกหน้าจอแล้วมันจะไม่สามารถสัมผัสได้นะครับ เวลาที่ฝนตกน้ำมันไหลออกมาแล้วมันจะส่วนมากมันจะ ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันล็อกหน้าจอมาให้เรียบร้อยแล้ว เปิดฟังก์ชันหน้าจอนี่ครับผม นี่เลยทำงานสองหน้าจอ ไปที่ไหนก็ค้นหาได้เลยนะครับ นี่เลยครับผม หรือจะเป็นโทรออกตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ครับ มันก็จะมีสายล่าสุดนะครับ ที่เราคุยด้วย โทรออกได้เลย การแจ้งเตือนก็จะมีการแจ้งเตือนบนข้อความนะครับเมื่อมีคนไลน์มาครับผม มันก็จะเด้งมาแบบนี้นะครับผมเราสามารถอ่านข้อความหรือตอบกลับได้เลยตัวนี้โอเค ครบจบชุดละ 4,200 บาทครับผม ชุดนี้เลย ความละเอียดตัวกล้องนะครับ 1080p นะครับผม นี่เลย โอเค